ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไบร์ทครับ BIRE ครับ
น้องไบร์ทน้องไบร์ทที่ไหน
เกิดที่โรงพยาบาลโพธารามตำบลโพธารามอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
เด็กลาดลี
ครับผม
เด็กลาดลีนี่ว่า
ครับผม
ไอ้คนมาเดียวกันตบมือ เด็กลาดลีเฮ้ยไบร์ทพี่ถามหน่อยไบร์ทอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมเกิดพศ38ครับ ที่5นี้ วันที่5ตุลานี้วันเกิดครับ
หรอ
ก็คือ
ไล่หาไปก่อนดิไล่หา
ก็คือครบ26ครับ
เหรอ
เต็ม26ครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เหรอ
มีแต่เลี้ยงเพื่อนเขาเรียกเลี้ยงควาย
เหรอทำไม
ไม่มีหรอกรถซิ่งมีแต่อะไรวะไม่มีหรอกรถซิ่งมีแต่อะไรนะ
มีแต่อะไรอ่ะ
มีแต่รถไถนากับเลี้ยงควาย
เหรอ
ครับ
โอ้
ไม่มีหรอกรถซิ่งมีแต่รถไถนากับเลี้ยงควาย
เหรอ
รถแรงๆไม่มีใครครับมีแต่รถเดิมเพลงวงเกงแล้วก็พวกอิลสลิกอะไรพวกเนี้ยครับ
เหรอ
ครับบอดี้สแลมอะไรเงี้ยฟังทุกแนว
แล้วที่พ่อแม่เราก็เลยพามาส่ง
ก็ผมสมัครใจมาครับบอกเขาบอกให้มาอยู่9 วัน
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราจะอยู่ได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับ มีข้าวมีน้ำกินแล้วก็อะไรเงี้ย เอ้ยถ้ามี
อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
เนี่ยเรามี
อยู่เป็นปีอยู่ได้